อันนี้จะเป็นกล้าที่เราเพาะเสร็จแล้วที่จะเอามาโยน แต่ว่าตอนนี้มันโยนไม่ได้แล้ว มันจะต้องดำแล้ว เพราะว่ามันมีน้ำ แบบนี้ ถ้ามันมีน้ำมันจะโยนไม่ได้ อันนี้ไถแล้วคาดแล้ว ก็เลยต้องดำแล้วตอนนี้ อันนี้คือกล้าที่เราเพาะ ที่จริงก็จะใช้เวลาประมาณ10 กว่าวัน แต่อันนี้มันจะเกือบเดือนแล้ว มันมีปัญหามันเจอโรค มันก็จะอยู่ในถาดแบบนี้ เนี่ย ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาโยน ในที่นาที่เราคาดแล้วก็หว่าน แล้วก็ไถแล้วก็คาดไว้อย่างนี้ แต่ตอนนี้มันไม่ได้โยนแล้วมันต้องใช้ดำ เพราะว่ามันมีน้ำเยอะๆแบบนี้มันโยนไม่ได้แล้ว ตอนนี้ดำมาแล้ว ประมาณนี้ค่ะ รองพื้นด้วยปุ๋ยมูลไส้เดือนไปแล้ว1 รอบ ตรงนี้จะเป็นบริเวณ2 ไร่ จะใช้โยนและก็ดำทั้งหมดเลย ทั้งหมดที่เหลืออีก1 งานฝั่งโน้น อันนี้ดำเสร็จแล้ว ต้นเขาจะเล็กนะ เพราะว่าเขาไม่เหมือนกล้าที่เราเอาไว้ ที่ตกไว้ แต่เป็นเพราะมันแต่มันจะมีหลายเมล็ด 4-5 เมล็ดแต่ละหนึ่งต้นอย่างเงี้ย รอให้เขาแตกก่อน แล้วเราค่อยมาดูกันอีกที ตอนนี้ดำแล้ว ไม่ได้โยนแล้ว เอาก้าที่อยู่ใน แผงนี่แหละ มาดำ เมื่อวานน้ำเต็มเลยวันนี้ลดลงมาหน่อย ถ้ามันเป็นตมตมตมขี้เลนมันจะโยนได้ แต่ตอนนี้มันมีน้ำมันโยนไม่ได้ เราก็ต้องใช้วิธีดำแบบนี้ เดี๋ยวเราให้มันเป็นต้นเขียวๆขึ้นมาก่อนแล้วเราค่อยมาดูอีกทีว่ามันจะต้นใหญ่แค่ไหน เพราะว่าหนึ่งต้นมันจะมีแบบ มีเป็น5-6 กีบนะ เขาก็จะทำแบบเนี้ยเอาที่มันเป็นแบบเนี้ย ที่จริงมันเป็นก้อนอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ยก้อนขอดูก้อนมาหน่อย ก้อนอย่างเงี้ยค่ะ เราจะโยนลงไปในตมเลย ตอนนี้มันโยนไม่ได้เราก็ต้องใช้วิธีตักดำเอา ค่ะ นาโยนก็เลยกลายเป็นนาดำโดยอัตโนมัติ แต่เราก็ใช้กล้านี่แหละ กล้าที่เราเพาะนี่แหละค่ะ ที่จะนำมาโยน มาดำค่ะ ถ้าโยนป่านนี้มันก็เสร็จไปแล้วแหละ งานนี้เมื่อวาน <laughs> แต่ตอนนี้มันโยนไม่ได้เราก็ได้ค่อยๆดำเอา <laughs> ฝรั่งทำเกิน <laughs> ฝรั่งทำเกิน <laughs> น้ำมันเยอะเกิน พอดีไถคาดไว้เป็นตมๆนั่นแหละ แล้วฝนก็เลยตกมา น้ำเป็นทะเลเลยค่ะ โยนไม่ได้แล้วตอนนี้ <laughs> ต้องใช้วิธีดำ อย่างเงี้ย อันเนี้ย แต่มันก็จะดีหน่อย มันถอนง่ายดี ถอนขึ้นมาตรงเนี้ย เนี่ยเราก็ไปปักเลย ก็บ่ต้องลกกะบ่ต้องจ้างคนลกกะมันก็ดีอย่างหนึ่ง ก็ขนถาดมาแบบนี้ ยายไปน้ำให้หน้าจริงๆก็ดำไปเรื่อยๆดำไปเรื่อยๆ แต่ถ้าโยนมันก็จะเร็วหน่อยแต่ต้องใช้นาตมตอนนี้มันทำไม่ได้ละ อันนี้ก็คือบริเวณทั้งหมดตรงนี้ที่เราจะทำนาโยนนาดำที่ใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนจากฟาร์ม TP ของเรา ก็จะประมาณ2 ไร่ ค่ะเสียดนิดหน่อย เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ก็ปักดำแล้ว ก็รออีกสักหน่อย ให้มันสัก2 อาทิตย์เราค่อยมาดูกันว่า ถ้าต้นข้าวมันเป็นกอขึ้นมาแล้วเราก็เอามูลไส้เดือน หรือ1 เดือนก็ได้ให้มันกอใหญ่นิดนึงแล้วเราก็เอามูลไส้เดือน มา หว่านอีกรอบนึง ตอนนี้รองพื้นไปแล้วค่ะตอนที่หว่านรองพื้นฝนมันตกก็เลยไม่ได้เซลฟี่ให้ดู ไถเสร็จแล้วคาดเสร็จแล้วน้ำมันก็เป็นทะเลแบบนี้ ก็ต้องดำแล้วค่ะ ต้นมันจะเล็กๆไม่เหมือนก้าทั่วไปเพราะว่ามันอยู่ในถาดอะเนาะ แต่ว่าเวลามันแตกออกมาอันนี้มีประมาณ6 ต้นเลยนะ ถ้าแตกออกมามันก็น่าจะกอใหญ่อยู่ ทำห่างๆนิดนึง ค่ะ อีกสักประมาณ1 เดือนเราค่อยมาดูกันอีกทีว่า ต้นมันจะใหญ่แค่ไหน แล้วกันเนาะค่ะ